อร่อยไหม
โอเคพี่
พูดพูดดีๆ
คอหมูแดง
สวัสดีชาว Ari Magazine ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไปดูนักบอลกันนะฮะ
มาแล้วแหละคุณ หายไปไหนมา
ป่วยครับ
อ่ะวันนี้เรากลับมา
เออ full team full team
ครบรวมตัวกันนะฮะสำหรับเทปนี้ครับผมบอกได้เลยว่าเราจะมาหานักฟุตบอลที่เป็นไอดอลของผมในวัยเด็ก
อ่า
พี่โก้ ดัสกรนะฮะ
ฉายาเขาคืออะไร
ดัสกรทองม้วน
เฮ้ยเด็กระเบิดปะ
ไม่ใช่เด็กระเบิด
เด็กระเบิดเด็กระเบิด
พี่ก็เลยระเบิดเลยดิเด็กๆบวม
อ้วนอ้วนตับเลย
อ้วน
ล่าสุดครับพี่โก้เขาก็ได้เปิดร้านอาหารคลีนด้วยนะฮะ
ใช่
เป็นกิจการใหม่ของเขา
ใช่ครับผม
แหมเหมาะเจาะคุณกำลังกินคลีนพอดี
เออผมกำลังกิน
ช่วงนี้มันเป็นแบบเหมือนเหมือนเทรนนะที่กำลังได้รับความนิยมอยู่กับการทานคลีน
ใช่ ในยุคสมัยนี้ผู้คนก็รักสุขภาพมากขึ้นนะฮะเขาก็ออกกำลัง
ครับ
ก็ไม่นะ
กายแล้วก็ฮะ
ไม่ไม่นะ
เฮียล่อหมูกรอบอยู่เลยไม่ กินแล้วเปลี่ยนแปลงอะไรเล่าให้ฟัง
นี่ผม กินมาหนึ่งเดือนแล้วก็ลดไปสามโลแล้วครับก็
แต่จริงๆคืออาหารมันไม่ดีมันท้องถ่ายทุกวันมันลงเยอะเลย
ไม่ใช่หลักๆมันแบบอะไรงดน้ำมันงด
ใช่ ใช่ครับ
หวานเนี่ย
ของทอดพวกที่มีน้ำมันเนี่ยก็ให้งดไปแล้วก็พวกแป้งก็ต้องคุมให้มันอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยเดี๋ยววันนี้พี่โก้น่าจะให้คำแนะนำดีๆกับเราได้
เออเออเออ ครับ
ถ้าเขา
ใช่เปล่าพี่เห็นพี่เห็นเมียติวอยู่นะ
เมียส่งหนังสือให้เลยเปิดอ่าน
ยืนตาลอยแล้ว
<laughs> บอกงี้นะ
เออเพราะผลิตภัณฑ์เขาเยอะเขาไม่ได้มี
เยอะเยอะจริง
อ่าใช่
แค่
เยอะจริง
ใช่ใช่ใช่
อาหารเขามีขนมคุกกี้อะไรผมเห็นเต็มหมดเลย
ก็เดี๋ยวหลายคนจะงงว่าเฮ้ยของพวกนี้มันคลีนด้วยเดี๋ยวไปดูว่ามันคลีนนะ
อ่าอ่า ดูไปดู
เออนี่
มีอะไรบ้าง
ร้านชื่ออะไรเนี่ย
Green Leaf นะฮะที่พี่โก้เขาก็เปิดกับภรรยาของเขาครับพี่บี
เออ
ไหนอยู่แถวไหน
แถวปากเกร็ด
อ่าหาไม่ยากถนนชัยพฤกษ์ปั๊มเอนโซมีปั๊มเดียวทั้งเส้นอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่อยู่ในปั๊มเอโซครับไปเดี๋ยวเข้าไปดูในร้านเลยฮะ
แค่นั้นเอง ไปไปดูกัน โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วพี่บีพี่บีไปไหน
เจอแล้วครับเจ้าของร้าน
บีไปไหนพี่บี
ติวเรียบร้อยแล้วพี่
ติวแล้ว
ไม่พลาดนะ
อันนี้ติวเรียบร้อยแล้ว
ไม่พลาดนะ
พอดีเขาวางวางวางยาแล้วเขาก็เดินออกออกกล้องมาแล้วครับ
อ๋อลบกล้องมาแล้วอ่ะ
อ่าเห็น
กล้องมาแล้ว
ทำไมถึงเปิดร้านอาหารคลีนครับผม
จุดเริ่มต้นจริงก็ตัวเองด้วยฮะตัวเองอยากจะเหมือนก็อยากจะเล่นฟุตบอลให้มันนานที่สุดแล้วก็อยากจะดูแลตัวเองแล้วก็ภรรยาเองก็หลังจากคลอดลูกน้ำหนักก็ไม่ลง
อืม
อืม
ไม่รู้จะ
อืม
เนาะ
ทำยังไงให้น้ำหนัก
เอ๊ะเสียง
ไม่รู้จะทำยังไงก็
หัวเราะแบบหัวเราะเหยียดหยาม
ไม่ก็เรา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 ชอบกินอาหารคลีนอยู่แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเราเอ้ยเปิดร้านดีกว่าปกติก็ขายแบบขายในออนไลน์
ขาย ครับ อ่า
อ๋อ
ก็เลยแบบพี่บีก็เลยแบบเอ้ยเอามีหน้าร้านดีกว่ามันแถวบ้านด้วยมันก็เลยสะดวก
อืม
อ่า
จริงก็เพื่อตัวเองด้วย
อืม
แล้วก็ภรรยาเขาก็อยากแบบมีน้ำหนักที่เหมือนสมัยเขาเป็นวัยรุ่นทุกวันนี้ก็ยังมานั่งดูแบบย้อนหลังสิบกว่าปีที่แล้วอะไรก่อนเขาแต่งก่อนเขา
เออ
อ๋อ
ท้องอะไรเงี้ยฮะล่าสุดนั่งรถมาก็โอ้โหดูสภาพตอนนี้สิ
ขายทั้งหมดนี้เป็นอาหารคลีนหมดเลยป่ะฮะ
ก็ทั้งหมดก็เป็นอาหารคลีนแล้วก็มีขนมเลลีนต่างๆแล้วก็ไมโลไบต์นะฮะที่แบบ ไม่เนื้อไม่นมไม่ไข่อะไรเงี้ยเราก็จะเน้นแบบพวกเกี่ยวกับไขมันน้อยที่สุดกินแล้วมันได้แบบอ้วนน้อยที่สุดหลักๆที่นี่ขายดีก็เป็นคองแคง
อ่า อ่า ครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่โก้พาดูเลย
คองแคงมาเลย นะฮะคองแคงจริงก็แบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ของแป้งฟูเป็นแบรนด์เพื่อนผมเองเพื่อนของของ
ครับ
อืม
บีเองก็ขายดีสุดครับคองแคง
ครับ พี่โก้พูดดีๆนะเพราะว่ามีทีมงาน
นั่งจดสคริปต์อยู่ข้างในใช่ใช่ว่า
จ้องจ้องอยู่
หลุดหรือเปล่าหลุดหรือเปล่า
จะพูดจะพูดยังไงอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นเพื่อนเพื่อนของเองครับ
เออเออ เห็นมีหลายแบรนด์มากนี่มายังไงพี่
ก็คือก็ส่วนมากก็จะมีคนแล้วก็เราก็สั่งสั่ง
รวม
แล้วรู้จักกันอะไรเงี้ยครับเอามา
เข้ามาด้วย บางบางเจ้าก็รู้บางเจ้าก็เขาก็ติดต่อมาเราก็ได้
ๆอ๋อเขา
อ๋อ
เพราะเพราะสายอาหารคลีนเนี่ยก็จะมีแบบคนที่แบบกลุ่มนี้อยู่แล้ว
รู้ว่าเราเปิด
ครับ
แล้วก็นี่ก็เป็นอ้วนน้อยลอยหนา
ครับ
มีหลายรสเลยนะ
หลายรสเลย original หอยแครงหอยหอยลายผัดพริกเผาแซ่บนัวหมูย่างนมสด
อืมอืม
มีมีคองแคงหมูย่างนมสดด้วยเหรอผม
จริงๆอร่อยจริงๆนะต่อต่อ
ผม
อืมอืม
ต้องลองถ้าต่อสายคลีนอยู่แล้วอ่ะต่อจดที่อยู่ที่บ้านไว้ให้พี่เดี๋ยว
เหรอ ครับ
อืม
พี่ส่งไปให้ตลอดเลยพี่เก็บเงินปลายทางก็ได้ไม่เป็นไร
อืม อ๋อต้องเก็บเงินครับอันนี้คืออ๋อหมูย่างนมสดอ๋อ
ไอ้ให้ชิมให้ชิมให้ชิม
ไม่ชิมไม่ชิม
มีมีมีที่ถามเนี่ยแหละครับเพราะว่าจะ
ลองชิมดู ลองชิมดูว่าอร่อยไหม
ไม่
ไม่ใช่ฝาพี่
ฝา
เฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริง
เออ
ไอดอลในวัยเด็ก
อ๋อ
เออนะ
<laughs> ให้กินฝาซะแล้ว
นี่เหมือนงานนี่เหมือนงาน
อันนี้คือขายดีที่สุดคือ original
original นี่ขายดีขายดีแบรนด์เพื่อนเราเอง
อ๋อ
อืม
อืม
เพื่อนของภรรยานะฮะเขาเขาสวยไงเขาสวยแล้วภรรยาอยากจะสวยเหมือนเขา
อ๋อ
อร่อยไหม
โอเคพี่อร่อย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 มาก
พูดพูดดีๆ
ขู่ทำไม
อันนี้ original อันนี้ original ลองดูลองดู
คือผมมันไม่เคยกินงองแคงผมก็เลยอธิบายไม่ได้แต่ผมแค่รู้สึกว่ามันก็อร่อย
อืม อืม
ไม่ได้หวานเกิน
เออ
จะเป็นแบบว่าการทอดที่รีดน้ำมัน
อ่า
ใช่ประมาณนี้เขา
อืม
ไม่ใส่นมไม่ใส่เนยไม่ใส่ไข่ไม่มี
แน่นะ
อืม
น้ำปลา
ใช่
มันก็จะเป็นวิธีการที่แบบคลีนแล้วก็สำหรับคนกินคลีนนี่ก็น่าจะเหมาะ
อืม อืมอืม
สรุปง่ายๆคือร้านนี้คลีนทั้งหมด
อ่า
อืม
อยู่ที่ว่าคลีนน้อยคลีนมาก
อืม
ครับ
แต่แต่ที่รับประกันได้เลยคืออร่อยมากๆด้วย
ครับอืม
แต่อ้วนน้อยแค่นั้นเองมีน้ำพริกด้วยใจ
อ่า แห้งเหรอพริก
พริกแห้ง
พริกแห้ง
สามารถทานเล่นก็ได้
ทานเล่นเอามาเป็นขนม
มาคลุกกับข้าวก็ได้เออ
ได้กินกับไข่เจียวก็ได้
เอออ่าไข่
เมื่อ
อันนี้
เจียวก็ได้
วานเรายังกินกันอยู่เลย
อันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริง
เออใช่ใช่
ลองชิมครับลองชิมชิมเลยครับ
มันเหมือนไม่ได้กินพริกนะ
เหมือนขนมนะ
อันนี้อันนี้ถ้าผมไม่เปิดร้านผมก็ไม่รู้นะ
อืม
รสชาติมันคล้ายๆพวกหมูแผ่น
มาถือครับถือถือใช่
หมูร้อน เนี่ยมาถึง
เด็ก
มีหลายมีหลาย
ร้าน มาชิมเลยมีเอออยากรู้อะไรอร่อยชิมเลย
อ่า อ๋อนี่เขาเขามีเชิญชิมเลยว่า
มีให้ลองให้ลอง test ทุกทุกอย่าง
เออ
ฝั่งนู้นผมเห็นแอบเห็นพวกเป็นข้าวกล่องแล้ว
อันนี้จริงจังนะ
อันนี้จริงจังเลยอาหารคลีนต่างๆนะฮะภรรยาเขาจะเป็นคนเลือกเมนูที่เขา
อ่า ของหนักของหนัก อืม
เขากินแล้วเขารู้สึกว่าเขา
ทุกเมนูในนี้
ดีที่สุด
อืม
คือพี่บีผ่าน
ผ่านกรรมวิธีหมดแล้ว
กินมาหมด ชิมมาหมดแล้ว
เออ
ชิมมาหมดแล้วนะฮะแล้วก็มีหลายหลายเจ้าหลายแบรนด์นะฮะลองกินนะเดี๋ยวพี่เวฟให้
ครับ
เวฟเลยเวฟเลย
คือจริงๆมันกินง่าย
คือไอบอล
กินง่ายมี
กินง่ายมาก
มันจะชอบกินแบบเย็นๆไอบอลมันจะชอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันมีคนแบบนั้นอยู่เหรอวะ
ไม่มีฟิตอยู่ต้องเอาต้องเอาอันที่ไม่ฟิตอ่ะ
คนแบบไหนกินไส้กรอกเย็น
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเว็บลองเลยเว็บ
ไม่เป็น
ไปเอาอันนู้น
ลองเลย
อ๋อเป็นอกไก่ปั่น
พี่พี่พี่บีแนะนำเลยครับ
ตรงนี้จะเป็น
เป็นพวกเครื่องดื่ม
พวกเครื่องดื่มใช่เป็นน้ำผลไม้สดน้ำดอกน้ำดอกไม้ผสมผลไม้ ชานมพุดดิ้ง แล้วก็จะมีอกไก่ปั่น อันนี้ทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะ
อยากให้ทุกคนลองดูฮะบางทีเราไม่รู้ไงแต่ก่อนพี่ไม่รู้
เออ
อกไก่ปั่นมันก็คาวดีวะ
เออ
ติดภาพนะ
แล้วกูจะกินยังไงถ้าคาวกูไปซื้ออกไก่แบบ
อืม เออเออเออ
แบบมามามาต้มมานึ่งอะไรเงี้ยพอเรามากินเอ้ามันก็ไม่ใช่อกมันไม่เหมือนว่าเรากินอกไก่มันเหมือน
เออ
อ่า
ว่า
เออ
มันมีทั้งโปรตีนมีทั้งหลาย ๆ อย่างที่ผสมกันแล้วมันมันมันกินง่ายที่สุดพี่บีครับนี่อะไรฮะบุก
เจลลี่บุก
เจลลี่
เจลลี่บุก
ผลไม้
อ๋อมีมีหลายรสนะฮะ
ผลไม้เหมือนกัน โอ้โห
นี่ห้าแคลหกแคลเองนะ
อ๋อ
อืม
คือน้อยมากเลย พอข้าวจานหนึ่งปกติก็สี่ร้อยกว่าแคลแล้ว
ใช่
โอ้โห
ผู้หญิงเขาจะกินก่อนนอนนะอาหารเย็นเขาจะกินเยลลี่พวกเนี้ย
เหมือนแบบว่าเย็นไม่ทานก็มาทานนี้แทน
ใช่ใช่ใช่
นี่ลูกค้าลูกค้าประจำผมเลยลูกค้าประจำผมเลยฮะลูกค้าประจำผม
อ่า สวัสดีครับ
อยู่ร้านข้าง
ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าม้าเรียก
ไม่ไม่ไม่อยู่ร้านข้างฮะร้านข้าง
เห็นกดไลน์อยู่เมื่อกี้เออ
ร้าน Fresh ร้าน Fresh ฮะร้าน
มาเร็วมาเร็วอ่า
Fresh อยู่ข้าง
มีคนไลน์มาถามแล้ววันนี้ของเข้าไหม
อ่า
อืม
เออ
เออเที่ยงหมุน
นี่ขนาดพี่งุ่นยังสั่งนะพี่งุ่นนี่ก็เป็นแบบ
เออ สายนี้เหมือนกันนะ healthy
ดูแลตัวเอง
แต่เขามาสั่งซื้ออาหารแบบ
ดู ดูช่วงไหน
อ๋อ
มาซื้อของแข็งร้านเนี้ยเขาดูไปไปใส่ชุดว่ายน้ำแล้วเขาดูแบบ
เออ
เดียวได้ก่อนเขาไม่กล้าใส่ชุดว่ายน้ำนะพอตอนนี้
มั่นใจนะ
ครับ
เขากินบ่อยเขาเลยใส่ได้
อ๋อ
อันนี้สินค้าใหม่
ใช่นี่สินค้าใหม่เพิ่งมาลง
ไหนไหนไหนอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้สินค้าใหม่เพิ่งมาลงฮะ
เป็น
บิสกิ
บิสกิต
บิสกิต
ตปลา
ปลา
ปลา
บิสปลาพงทำจากปลากระพงแท้ๆนะฮะ
ปลากระพง
อร่อยมากเหมือนกัน
อร่อยมากเหมือนกัน
ปลากระพงร้อยเปอร์เซ็นต์อบกรอบนะไม่ใส่ผงชูรสอะไรเลย
ใช่
อืม
อ่ะพี่โอ
ผมครับ
ลอง
คือมันมีหลายอย่างมากที่ผมเพิ่งรู้ว่ามันมันมีด้วยเหรออะไรเงี้ย
ครับ
จริงๆฮะอร่อยมาก
คือ
พี่ก็ไม่เคยลองนะ
คือกินเล่นนี่คือเพลิน
ถ้าไม่บอกว่าเป็นอาหาร
โอ้
ปลา
คลีนมันก็ก็เป็นขนใช่ไม่รู้ว่ามันก็
ไม่รู้
อืม
เป็นขนมแบบ
นี่คืออร่อยเลย
เอออร่อยเลย
นี่นี่คืออร่อยเลยอ่ะ
อร่อยเลย
อร่อยเลย
เดี๋ยวแต่สุดท้ายทั้งนี้ทั้งนั้นกินทีก็ต้องอยู่ในปริมาณนะ
ใช่ครับปริมาณ
ใช่ต้องคำนวณเอง
ไม่ใช่ว่าเรา
มันก็ได้กินทั้งวี่ทั้งวัน
เห็นเห็นคีนแล้วเราซัด
ใช่
ตั้งแต่เช้ายันบ่ายนี่ไม่ไหวนะ
นี่เอาข้าวใครมาที่ร้านเอาข้าวเวฟแล้วก็นั่ง
เออเขามีที่ที่เว็บ
ไม่
ซื้อข้าวในร้านเวฟนะไม่ใช่เอาข้าวที่บ้านมาเวฟนะ
ไม่ได้นะ
ที่ร้านก็ อ่ามีมีไวไฟบริการด้วย
สมมุติ สมมุติเอาแกงเอาแกงจากบ้านแล้วแบบเอามา
อ๋อ
ได้ได้ถ้าถ้าเอามาก็ได้ครับได้ได้อยู่
เวฟ
เวลาเวลาเปิดปิดพี่
เปิดยันเช้าฮะเปิดยันเช้า
ติดตามความ
กินอะไรวะเนี่ย
ผับผับด้วยเหรอวะเนี่ย
เปิดเรื่อยๆครับเปิดเรื่อยๆจริงๆก็เปิดเรื่อยๆ
ด้วยกำลังจะเอา
แถวนี้
อันนี้เพิ่ง
มาลง
ใช่กำลังจะมาลงบ่ายนี้
เพิ่ง กำลังจะมาลงตัวบ่ายนี้ครับ
อ่า
อืม
อ๋อ
เป็นไอศครีมออร์แกนิก
เนี่ยมีแคลบอกด้วยแต่น้อยมากสี่สิบแค
ออร์แกนิก
ใช่
ลหกสิบแคล
มีแคลบอกหมดเลย
อืม
ไอติมก็ยังทำ
เออ
เราก็ไม่รู้ไง
ใช่
ปกติไอติมนี่มันคือนม
จริงด้วย นั่นดิ
คือเนยคือพวกเนี้ยไอติมนี่แน่นอน
ต้องอ้วนนะไอติมต้องอ้วน
อันนี้ก็จะเป็นสายออร์แกนิก
เลยอ่ะ
แต่มีคนถามหาเยอะเราก็เลย
ไอติมสายออร์แกนิก
อืม
เอามาลง
อืม
ขายดีจัดอะหมดแล้วอะ
ยังยังครับเขายังไม่ได้เอาของ
ยัง ยังไม่มาเดี๋ยวไม่มาส่ง
นี่นี่นี่แหละดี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 อันนี้พูดดีนี่พูดดีเออแต่น้ำแข็งยังไม่เหลือเลย
ก็
ตู้ไม่เสียบเลยเนี่ย
เออ
ขูดอะไรเนี่ย
พูดไม่เสีย
อ่ะเดี๋ยวเราเล่น
ธรรมเนียมเรา
เล่นเกมสักนิดหนึ่งฮะปกติเวลาไปไหนก็ต้องไปเหมือนมี challenge มีท้าทายหน่อยแล้วก็แบบ
โอ้
เดี๋ยวให้จับคู่กันแล้วก็ทายคำศัพท์นะฮะก่อนหน้านี้เราทายคำศัพท์เป็นนักฟุตบอลเป็นแบบวงการฟุตบอลมา
อืม
อืม
แต่วันนี้เราอยู่ในร้านอาหารใช่ไหมก็จะเป็น
ไทย
หมวดหมู่ของอาหาร
ชื่อเมนูอย่างเงี้ยเหรอชื่ออาหาร
ชื่อเมนูต่างๆเดี๋ยวเราให้จับคู่กันก่อนนะครับ
อ่า
เออ
สี่คนนี้จะแบ่งคู่กัน
ใครอยู่ด้วยกัน
อ๋อคือเราเล่นสี่คนนะ
เราสี่คนมี
คู่ไปคู่ไปคู่
แล้วถ้าถ้าถ้าชนะแล้วแพ้มีอะไรอ่ะ
ก็ปกติจะให้แขกรับเชิญคิดบทลงโทษ
อ่า
ซึ่งหลังๆมาเนี่ยผมมักจะ
เก็บเก็บเรียบนะ
ไม่พลาดแบบโดนตลอด
ไม่ค่อยพลาดนะ
โดนตลอดนะฮะ
สองสอง คนแรกเป็นพี่ต่อครับ <laughs> ครูอาถรรพ์ เป็นพี่โก้ครับผมสบายเลยพี่พี่ได้ทำโทษสบายเลยอ่ะ
ครูเป็นเขาเรียกว่าอะไรไอดอลในวัยเด็กยอดมากเลย
ตอนตอนตอนที่ยังไม่รู้จักกันนะจะชอบมาก
อ่า
ตอนตอนรู้จักกันแล้วก็เริ่มเริ่มไม่อยาก
พอรู้จักกัน
เริ่มเฟดแล้ว
เฟดมาก แพ้โดนอะไรนะ
เออโอ้สบายถูพื้นร้าน
ถูถูพื้นทั้งร้าน
เออ
อ้าวถูพื้นทั้งร้าน
เออ
ทางร้านเลย
ครับ
เออ
จนกว่าจะพอใจ
โอ้โห
โอ้ พี่บีจะพอใจ
จนกว่าพี่บีจะพอใจ
มาพี่
เอานะ เมื่อกี้เราทานอะไรกันอ่ะ
ทานอะไรเราทานอะไรหลายอย่างเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เขาพูดว่าทาย
อะไรกระทะเลเหลือง
อ๋อ ปูผัดผงกะหรี่
ๆอ่าเป็น เป็นอะไรที่ไม่ใช่ปูอ่ะที่แบบ
กุ้ง
หนวดอ่าหมึกอะไร
ปลาหมึก หมึกทอดกระเทียมปลาหมึก
ปลาหมึกอะไร
ปลาหมึกนึ่งมะนาว
เมื่อกี้ปลาหมึกอะไรอะไร
ปลาหมึกอะไร
เหลืองเหลืองอะไร
ปลาหมึกผัดผงกะหรี่
เออ เอ่อ อันนี้อะไร ที่เราชอบกินกับผักผักต้ม
น้ำพริกน้ำพริก
อ่าเป็นแบบอาหารอาหารที่แบบ ข้าวข้าวข้าว
ข้าม
โอ้ อ่ามีเนื้อย่างมีเนื้อมีเนื้ออะไรที่เราไปสั่งร้านลาบร้านลาบอ่ะต้องต้องมีอะไร
หมู
อะไรย่างเอ้าอะไรนะอะไรอะไรนะอะไร
คอหมูย่าง
เออ
อีอยากเว้ย
เอออาหารเช้า
ข้าวต้มโจ๊ก
ไปฟาดไปฟาด
ไข่ดาวไข่ดาว อะไรอ่ะ
โทษนะเมื่อกี้มึงทายอะไรผัดผงกะหรี่พอปลาหมึกมึงมะนาวมาได้ไงวะมันไปนึ่งมะนาวได้ไงก็พูดผัดผงกะหรี่ที่ไม่ใช่ปูอยู่
โทษโทษโทษ
มาได้ไงเพราะปลาหมึกนึ่งมะนาว
สองคะแนน
โทษโทษทีพี่
ผมใบ้พี่ทาย
อ่า
โกปั่นป่วนเขาหน่อย
แบะแบะแบะ
เริ่มมานะ
พร้อมเลยพร้อมเลยเมื่อกี้เขาสองคะแนนเองไก่ไก่ไก่ออกแล้ว
อะไรอะไร
ไข่ ไข่คน
คล้ายคล้าย
ไข่เจียว
อ่า
อ่าแล้วก็ใส่
อ่า
หมูสับไข่เจียวหมูสับ
พูดเต็มๆโอเคลงหนังหน้าลงโอเค
ไอ้
ข้ามเลยข้ามเลย อืมตอนเช้าตอนเช้าเวลาเรากินกินกินอะไร
โจ๊กก็ดิโจ๊กไง
กินอะไร
ขนมปัง
ปิ้งปิ้ง
โจ๊ก
ไก่
ปิ้ง
เออ
ไก่ปิ้ง
กินกินกินอะไร
ไก่
ไก่
เต็มเต็มอ่ะเต็มเต็ม
ไก่ปิ้ง
ไก่ไก่
อะไรวะ
ข้ามข้าม ตายตรงข้างนี่แหละ
อุ้ย
อะไรนะ
อะไรนะอะไร
กินกับผักกินกับผักเมื่อกี้ที่พี่โก้บอก
น้ำพริก
เออน้ำพริกอะไร
อ่า ที่ไม่ใช่รสอ่ะที่ไม่ใช่รส
น้ำพริกลงเรือ
เรือ
โอเคถูกต้อง
เออ
ใบทำไมวะ
ไอ้ต่อ
โวยใบทำไมวะ
ไอ้ต่อลงเรือไหมอะไรเดี๋ยวเมื่อกี้มันมีคำว่าเรือนะ
เออเมื่อกี้เขาพูด คออะไร
มันมีคำว่าเรือนะ
คอ
เป็ด
คออะไร
เป็ด
คอ
มันมีคำว่าเรือ
คอหมู
คอ
มันมันมีคำว่าคอ
อ่า ที่ไม่ใช่สีส้มอะสีนะ
คอหมูแดง
แต่ไม่ใช่คอแต่ไม่ใช่คอ
คอ
ไม่ใช่สีส้ม หมูแดง ไอ้ข้าวมันไก่อะผมกำลังมาถูกทางแล้วเมื่อกี้มาออกทางพี่โก้หมดเลย
ไก่ปิ้งอะไรวะ
สองคะแนนเท่ากันไงตัวนี้
อ่า
อ่า
มันสองคะแนนเท่ากัน
อ่าอ่า
เกี้อะไรเมื่อกี้คอหมูแดงอะไร
เมื่อกี้เราเปิดตัวเร็วมากนะผมบอกเลยตอนแรกเราสิบวิเราไปเร็วเลยอะโอ้ยทำละ
อะไร
อะไรอ่ะ
สำลักสำลักข้อหมูแดง ข้อหมูแดงหมูอะไรที่ไม่ใช่สีส้มมาข้อแดงมา
เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้
ไม่เคยเห็นคอหมูแดง
ข้าวหมูแดงเออพี่หมูแดงมันต้องคู่กับข้าวอยู่แล้วอ่ะ
ชี้คอ
โอเคครับเกมแรกเสมอกันที่สองต่อสองเดี๋ยวเราสลับกันนะ
เออ
เวล
สลับฟังสลับฟังมา
วัดกันไปเลยนะฮะ
เอาละ
<coughs>
ตัดสินแล้วนะฮะ
อุ้ยไอ้นี่เลย
น้ำพริกน้ำพริก
อะไรอะไรอะไร
ถูกเลยเฮีย
ถูกลง
พูดง่าย
โอ้โหข้ามเลยพี่ ไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อ
กะเพรา
ไม่ใช่ เมื่อกี้เลย
กะเพราไง
ที่พี่กินที่พี่กินเมื่อกี้ที่ที่
ตัวงองออ่ะตัวงองอ
ไม่ใช่ที่ที่ทุกคนกิน
กะเพรากะเพรา
กับพี่เขากินตัวงองอ
กะเพรากะเพราผัดพริกแกง
ที่ทุกคนกินมันคืออะไรที่
เออ
ข้าว
ที่มันเป็น
ชิ้นชิ้น
กะเพราอะไร กะเพราอะไร
ตัวงองอ
กะเพราหมูกรอบ
หมูกรอบลง
หมูกรอบถูก
อ่า
เอาละสนุก
ข้ามเลยพี่
อ้าว
โอ้ข้ามเลยครับ ยังโอ้ยโอ้ข้ามเลย
เอ้ยโอ้ยง่ายตาย
เอ้ย
เอาละ
น้ำแดงๆ
เมื่อกี้นี้เลย
น้ำแดง
ไม่ใช่ที่มันเป็นแบบใส่ผักใส่เอ็ม
เอ็ม เค
เค อ่ะ เอ็ม เค เขาเรียกว่าอะไรพี่ เอ็ม เค เรียกว่าอะไรเออลงลงลง
สุกี้
โอ้โหเหี้ยข้ามข้าม ที่มันเป็นแบบวันหนึ่ง มันมันยากกว่าพี่
สามคะแนนว่ะ
สามคะแนน
อ๋อ
แล้วบอกว่ามัน
สามแต้ม
โอเคหรือว่าโอเค
โหกดดันแล้วว่ะ
ถือว่าพัฒนา
ข้าวขาหมูต้องหวาน
ดีดีขึ้นดีขึ้น
คุณหวังกี่แต้มรอบนี้
ผมเอาเจ้าผมไม่หวังเยอะเลยอ่ะ
โอเคครับผม
เขาสามไม่ใช่บอล
เขาสามเขาสาม
พาไม่ได้นะ
พร้อมนะ
ครับ
เตรียมไปเลย โอ้สบาย
สบาย
ทางใต้ทางใต้
ทะเลทะเล
เขียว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 
สตอผัดสตอ
เฮ้ยโหมันมันมัน
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยโหข้าม
อุดอุด
หมูหมู
ใส่น้ำมันเยอะๆเออ
หมูทอด
โหเขามาว่ะเขามาว่ะ
มันเกี่ยวอะไรกับน้ำมันน่ะเดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรเนี่ยมันมีคำว่าน้ำมันนะ
ข้าม โอ้เจ้าภาพ
ไม่ใช่
มาว่ะ
อะไร
อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำ
เตาเตา
กุ้งปลาหมึกปลา
เตาเตา
หมึกหมึก
ปลาปลาถูกแล้วปลา
ปลาปลาทอดปลาผัด
ภาษาอังกฤษ
ปลาปลาทูปลาทู
คืออะไร
ข้าวน้ำพริกปลาทู
ใส่น้ำเยอะๆเอาไปทำอะไรปลาทูไปทำใส่น้ำเยอะๆ
ต้มต้ม
ต้มไม่หวาน
ปลาทูปลาทูต้มเปรี้ยว ปลาทูต้มเผ็ด ต้มเค็มเออ อะไรวะ
ไอ้เหี้ย
ไปเสมอแล้วเร็ว
เส้นเส้นขาวๆกินกับแกงเขียวหวาน
ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ขนมจีนเขียว
เดี๋ยว
เออ
หวานเหรอ
ขนมจีนเออเออ
ขนมจีน
โอ้ยข้าม
หมดเวลา
เออ
เออ
เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะ
สี่ชนะครับเฉือนที่หนึ่ง
เขาชนะว่ะพี่โก้
ปลาทูต้มเค็มไม่หวาน
เฮียจริงเมื่อกี้เฮียจริงต้มเปรี้ยวต้ม
ก็ไม่หวานอะผมไล่เลย
วันนี้ฉุดดวงนะช่วงนี้
มันเป็นช่วงเวลา
ช่วงนี้เขาไม่ค่อยดีช่วงนี้เขาไม่ค่อยดี
น่าจะต้องไปดูดวงดูอะไรน่าจะแบบ
อืมช่วงนี้ไม่ค่อยดี
เอ้ยทำไมทำไมของเรามันยากอ่ะ
ของเราเป็นยากกว่านะ
เออมีข้าวแช่ด้วย มีแบบ อะไรข้าวขาหมูไม่มันเงี้ย
ไม่ ไม่ไม่
ไม่หนังไม่หนัง
ไม่หนัง
ควรยากตั้งแต่ครั้งแรกพี่
แพ้
ก่อน
แพ้นะครับก็ต้องทำตาม
แพ้ก็ต้องทำตามกติกาครับ
กติกาที่กำหนดไว้นะครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โห อ่ะเราก็นั่งดูบ้านท่านก็อย่านิ่งดูดายนะครับ
โอ้ไม่ใช่เพราะว่า
อืม นี่นี่ นี่
บริการให้ดีหน่อย
เออเออเออกวาดกวาด แหม ดูไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยเคยทำไม่ค่อยทำมาทำเองเท่าไหร่ แต่งตัวหล่อเลย
อ่าถูถูพี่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 ถู
เอาละเอาละ
ไม่คือพี่อยากแพ้แหละต่อเพราะเมื่อเช้ายังไม่ได้ถูไง
อ๋อ
ต้องอย่างนี้
ครับผมก็วันนี้สนุกสนานไปนะครับผม ผมต้องไปกอบกู้ศักดิ์ศรีของผมกลับคืนมาแล้ว
มันต้องมีสักเทปแหละนะ
ช่วงนี้แย่มากเลยพี่
พี่ก็ช่วยไม่ได้จริงๆเพราะคำถามแต่ละคำถามแบบมันยากอ่ะ
แล้วการที่มาแพ้ไอ้อะไรนะคอหมูแดงอะไรพวกนี้คอหมูส้มอะไรพวกนี้มัน
มันยากจริง คอหมูแดงแบบเออปลาทูต้มเค็ม
เปรี้ยว
ต้ม
ต้มเปรี้ยวต้มหวาน
เปรี้ยวอะไรเงี้ยมัน มันไม่ได้อ่ะคือคำถามแบบขนมจีนอย่างเงี้ยมันง่ายไป
มันต้องไวมันต้องไวนิดนึง
เออ
อ่ะโอเคก็เดี๋ยวให้พี่โก้ฝาก
ครับ
ถึงร้านนิดหนึ่งนะครับ
อ่าฝาก ทุกคนนะที่เขาเรียกอะไรที่กำลัง หาอาหารหาเมนูต่างๆเกิดว่าหาขนมทานเล่นหรือว่า
ครับ
ใจและสุขภาพ
เป็นน้ำผลไม้อะไรเงี้ยซึ่งร้านเราก็จะมีอาหารแล้วก็
อืม
เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอยู่แล้วนะครับมีทุกมีทุกมีทุกเมนูมีทุกยี่ห้อที่
ครับ ขนมขนม ใช่
ที่ตอนนี้ที่เขากำลังฮิตกันอยู่เราก็จะนำเข้ามาที่ร้านก็ฝากร้านอาหาร อ่าคลีนนะฮะคลีนลีฟนะฮะที่
ชื่อร้าน Green Green Leaf ใช่ไหม
คลีนลีฟครับ
ดี
โอเค
ที่ถนนชัยพฤกษ์ตรงปั๊มเอสโซถนนชัยพฤกษ์นะฮะก็อยากจะฝากทุกคนก็ลองแวะเข้ามา
ครับ
ทักทายกันดูก็ได้ครับมาเลือกดูสินค้าฮะก็จะ
ครับ
อืม
มีขนมมากมาย
ถ้าเกิดแบบไม่สะดวกที่จะเดินทางมาก็มีเพจมีอะไร
ใช่มีเพจครับแล้วก็ส่งส่ง
เพจก็ชื่อชื่อกินลีฟเลยป่ะ
กินลีฟเลยฮะกินลีฟนะครับส่งทั่วประเทศนะฮะ
ครับ
ก็ลองลองเข้ามาดูก็ได้ครับหรือว่าใครอยากจะเจอผมเป็นแฟนบอลเป็น
อ่า
อ่านักฟุตบอลหรือว่าอยากเป็นอยากมาถ่ายรูปด้วยมาขอลายเซ็นอะไรก็ผมก็ยินดีนะผมอยู่ร้านทุกวันตอนเช้านะ
ครับ
โอเค
ฮะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะฮะกินลีฟครับชัยพฤกษ์
ก็การันตีว่าอร่อย
ครับ
เออคาดไม่ถึงว่าอาหารคลีนจะ
อ้วนน้อยอร่อยมาก
อ่าอ้วนน้อยอร่อยมาก
ลองดูลองดูเพราะว่าเข้ามาก็มีให้ชิมด้วย
ใช่ลองดูครับ มีให้ชิมครับมีให้
อ่า test
ลอง
ชิม
ก่อน
ดูก่อนว่าเราชอบอันไหนนะฮะก็มาเลือกกัน
เทส
หลากหลายเมนูเยอะมากครับ
เยอะ
โอเคครับก็ประมาณนี้ยังไงเทปนี้ครับก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนครับ
ครับ
เอ็มเกลือแร่นะครับยังไงก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มเกลือแร่ ดอท คอม นะครับผมเราจะไปที่ไหนต่อก็เดี๋ยวคอยติดตามกัน
อ่า
ครั้งหน้าน่าจะได้ออกต่างจังหวัดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เอาอีกแล้วเหรอไปอีกแล้วเหรอ
ไปต่างจังหวัดไปต่างจังหวัดอีกแล้วครับ
เอาอีกแล้วเหรอ
รอรอรอ คอยมากฮะ
เรา
รอคอยมานาน
เป็นหัวเมืองใหญ่ด้วยเออ
เอ้ยโอ้ยบอกไม่ได้เลยจังหวัดอะไรหัวเมืองใหญ่ด้วย
ก็หัวเมืองใหญ่แถบอีสานอะไรเงี้ย
เออ
เอ้ยอ่ะ
ลองดูก็วันนี้
ขอบคุณพี่โก้มากที่ให้เราเข้ามาชิมขนม
ครับ
มาบ่อยๆ
หลายอย่าง
ผม
มาบ่อยๆแวะมาแวะมาชิมเฉยๆก็ได้มานั่งเล่นมานั่งตากแอร์
ครับผม อ่ามี
อ่า
มานั่งเล่นไวไฟ
ไวไฟ
มานั่งทำงานนะฮะมานั่งประชุมงานก็ได้ครับที่นี่
ครับผม อ่าครับ ซึ่งเดี๋ยวลีกก็จะเปิดแล้วก็ไปติดตามเชียร์พี่โก้ได้ที่อยุธยายูไนเต็ด
อยุธยายูไนเต็ดนะฮะฝากฝากด้วยจริงหลักๆก็ฝากสโมสรด้วยแล้วก็แน่ๆเลยก็ฝากร้าน
ได้ครับ โอเค
กินลีฟก่อนครับตอนนี้ขอบคุณมากครับ
ได้ครับขอบคุณพี่โก้มากครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดี
ครับ
ครับ
ครับเจอกันใหม่ครับผม ตามรายการเราได้ครับ Facebook Ari Magazine YouTube Channel Ari Football ครับผมสวัสดีครับ